เดี๋ยวมันก็ขึ้นอีก
นี่ลุงมันขึ้นมาอีกแล้ว
ไปดูดิ ไปดูรถเกี่ยวข้าวตรงไหนพี่
เอา เจอคนละเจอไอ้ตุนแล้วเหม็นตูดไอ้ตุนน่ะ
ละไปไม่ได้
ไม่มีเลิกวันนี้น้อยมากเลย
ทนอยู่ตรงมือกลัวให้มัน
นะ
ทน
ว่า
แล้วเตรมอกเจริญเนาะ
เมื่อวานเนี่ยปลาขาวเยอะ เต็ม
บึบ
เฮ้ยมันไปข้างใน
ได้พอกินอยู่ ไหนมึง อันนี้ปลาอะไรไม่รู้ ชัดอะไรอะดุย
นะ ปลาขาว
ปลาขาวเหรอ โอ้ได้เยอะมาก
ลุงไปนู่นแล้ว
<laughs> พรานดุย
ไหนอ่ะ
นู่น
กำลังจะแทงไปเลยดู
โอ้มันอยู่ลึกเท่าไหร่
ฮึมลึกตีไปเลยไปเลย
ไม่ถึงแล้ว
ตัวใหญ่ด้วย
ลึก
เดี๋ยวมันเข้าไปดินมา
เลือดไหล เลือดไหลแล้วหนุ่ม
เออนานเห็นไหม
กลัวหรอกแค่นั้นเอง
เลือดไหลแล้ว ตะเคียงมันนะ
น่ะหัวมันน่ะนู่นน่ะนู่นน่ะ
ไหนอะ
นู่นน่ะนู่นน่ะ เห็นไหมน่ะน่ะน่ะขึ้นมาแล้วน่ะ
ปลากันตรับ
เอออันนั้นเลยเอาเลยลงไปลึกไหม
พี่บอสปลากันตรับปลากันตรับที่ตุนเจอปั๊มปลากันตรับ
เร็วเร็วเร็ว
ตัวใหญ่ ปามเร็ว
บรรลุ <laughs> เดี๋ยวว่าชั่วโมงว่าวะ
ปามเร็วปลาระดับ
นู่นนู่นนู่นปลานิน
นินไม่ใช่ว่าปั๊ม
ปลานินปลานิน โอ้เห็นหัวมันไหมน่ะมันถอยแล้วน่ะมุ้ยเดี๋ยวมับ
ปลาระดับประเทศ
ไอ้นั่นปลาอะไรตัวเล็กๆกันน่ะ ไปซิวบ่ ปลาซิวหรือปลาสร้อย แทงให้ดูสักตัวดิ พรานหนุ่ม ปลาขยงไม่ใช่โอ้ไปตักดูนี่เป็นปลาขยงไหมน่ะ
ปลาขยง
เออตักเลยปลาขยง ตักเลยฟุต
แล้วลงที่มาแล้วปั๊ม ปลาขยงเร็ว
เร็วเหรอ
มันเร็วมากเลย
ปลาซิวไม่เอาบ่
มันไม่ใช่ปลาซิวปลา นั้น
ปลาอะไรเอามาดูดิ โอ้ได้เยอะมากเลย
ได้
นะได้ยังตักยัง โอ้ ได้เยอะไหม
ได้เยอะนี่
ปลาอะไรปลา ก้างเหรอ
ปลาที่
เรียกปลาอะไรปะ
มันมีก้างเยอะ
<laughs> ภาษาบ้านเราไตรมกนี่บ่
ปลาอะไร ปลาหมก
ปลาหมอก ปลาข้าวเม่า
อันนี้งอก
อันนั้นดุยดุย เสียปุ๋ยกำลัง ลง ไปกู้มอง มีแต่ปลาขะเม่า
มองจากป่า
ใครไม่เคยเห็นปลาขะเม่ามาดู นี่ไอ้หนุ่มน้อยเอามาให้แล้ว คลิปนี้ไม่เกี่ยวกับเด็กนะครับเพราะเด็กหากิน ไหนมาดูสิปลาข้าวเม่าเป็นยังไง โอเคเห็นปลาข้าวเม่าไหมไม่เคยเห็นหรอกภูมิไม่เคยเห็น เอามาว่าดูปลาข้าวเม่าหน่อย ปลาเมาน้ำ สูบออกจากนาลงตะเปียงดม อะไร ปลาขยงไหมแล้วเนาะ โน่น ทำไมตัวมันเล็ก แล้วปลาข้าวเม่ามาให้แฟนๆดูหน่อย เอาขึ้นมาให้เขาดูหน่อย เขาไม่รู้จักปลาข้าวเม่าอ่ะ อึ๊บนี่คือปลาข้าวเม่า <laughs> โอ้ ปลาข้าวเม่าครับ นี่ครับ บ้านผมเรียกข้าวเม่า แต่บ้านเพื่อนไม่รู้เรียกอะไร ปลามันเป็นใสๆอะเนาะเยอะมากเลย เอาไปทอดกรอบ
อ๋อมันตัวเล็กๆ ตัวใหญ่มันจอม่วงนี่มันม่วง
กิทากิมัวไหมเคย
หรือกองกีรายศ สามคน
เมื่อเช้ามา10 กว่าคน
เอา
ที่ตุนบ้านน้องแยงนั่นใส่
ทมเด้อ
เราพันแยงมาก็ได้นะ มาล้างก่อนเอ้ยเดี๋ยวก่อน
บ้านเลย
ตัวเองตักอะไรปลามกบ่
ไอ้นั้นได้ปลาข้าวเม่าเต็มเลย <laughs> รู้ได้ปลาข้าวเม่าเลย
จะดูดีๆมัน
น้องข้าวเม่าอ่ะนี่ บ้านอะไร <laughs> ดูแต่ไตรจักว่ามันเตือนกินนะ บรรยากาศตระเปียงดมครับช่วงเช้า ปลานอกน้ำครับขึ้นเต็มเลย
ปลามองน้ำ
เขาเรียกปลานอกน้ำเหรอ ที่เขาสูบน้ำจากนามาลง ปลาเมาน้ำมาลูก นี่ครับบรรยากาศตระเปียงดม เป็นสระน้ำค่อนข้างจะโบราณเหมือนกัน เกิดมาก็เจอเลยครับตรงนี้ ผู้คนก็มาหากินกันครับ ปลากำลังขึ้นเลย เอาลงไปดูไหม นั่นๆ ด้วยขยงขึ้นแล้ว นี่ครับปลาขยงขึ้นแล้วเดี๋ยวพอจะเอาไม้ตี จะเอาไม้ตี นี่ครับปลาขยง โดนรองเท้าฟาดครับสลบเลย อ่ะ เก็บไว้เขาเอาไหมโอ้เอาไหมล่ะ ไม่เอา
เอา
เอาเหรอ แมงตับเต่าก็มี
นั่นแหละ